นักท่องเที่ยวหญิงผวาชายนิรนามสะกดรอยตามก่อนเคาะประตู เคราะห์ดีเจ้าหน้าที่มาช่วยทัน กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือ รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กิจการอาคารรับรองสัตหีบชายทะเลอ่าวดงตาล อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ว่ามีชายสะกดรอยตามนักท่องเที่ยวหญิง ก่อนจะเคาะประตูห้องพักเพื่อจะเข้าไปในห้องจึงได้ส่งกำลังไปตรวจสอบนะคะ พบชายอาการคลุ้มคลั่ง พยายามจะเข้าห้องพักนักท่องเที่ยวหญิง จึงได้เข้าควบคุมตัวก่อนประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบ นำตัวไปสอบสวน เบื้องต้นชายคนดังกล่าวอยู่ในสภาพคล้ายคนเมาสุราพูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีสติค่ะ ไม่ทราบชื่อนามสกุลและอายุด้วยนะคะ ซึ่งตำรวจเนี่ยจะได้ทำการตรวจเช็คประวัติอาชญากรรม ก็เพื่อสอบสวนดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป จากการสอบถามผู้เสียหายเล่าว่าชายคนดังกล่าวนะคะ เดินตามมาตั้งแต่ชายทะเล หน้าอำเภอสัตหีบ และได้เดินตามไปถึงห้องพักค่ะ ก่อนจะพยายามเคาะประตู เรียกให้เธอเนี่ยเปิดประตูค่ะ แต่เธอก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กิจการอาคารรับรองสัตหีบนะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประสานเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือเข้าจับกุม โดยพื้นที่บริเวณชายทะเลหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปัจจุบันมักจะมีบุคคลเร่ร่อนอาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ แล้วก็มักจะก่อเรื่องกันเป็นประจำด้วย แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนลงมาแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง เกรงว่าวันหนึ่งนักท่องเที่ยวอาจจะได้รับอันตรายจากคนกลุ่มนี้ก็เป็นได้ค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน